สวัสดีครับตองเรื่องเล่าหน้าสดนะครับในคลิปนี้จะมาเล่าประสบการณ์ <laughs> มา ประสบการณ์ของเพื่อนตองที่มันคบกันสามคนผัวเมียนะจ๊ะถ้าเกิดเล่าปกติมันก็คงจะแบบไม่ได้อารมณ์ใช่ไหม เลยเอาน้องเทย่ามาเป็นแนวร่วมด้วย นะเพื่อนเล่าให้ฟังไงว่ามันคบกันสามคนคือแบบมันคบกันอยู่สองคนมาสองสามปีแล้วเซ็กมันจืดไงมันก็เลยหาคนที่สามมาด้วยมันก็บอกว่ามันก็เลิศอยู่นะช่วงแรกก็อาจจะมีปัญหาไม่ลงตัวกันบ้างแต่ว่าช่วงหลังๆก็ โอเคอะเราเรื่องบนเตียงมันมากคนกลางเสียวสุดโอ้ย
จะไปหาได้มาไงสามคน
ก็ไม่รู้เขาเขาก็มีความสามารถของเขานะ
เขาตกลงกันยังไง
อยากรู้ปะล่ะ อยากอยากรู้บ้างไหมล่ะ
ไม่เอาอ่ะ
นะเพื่อนมันก็เล่าให้ฟังว่า เอ่อเวลาสมมติมันทำงานมันเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยใช่ไหมมันก็ไม่ไหวมันก็ให้สองคนนั้นเอากันเองแล้วมันก็นั่งดูถือว่าเป็นการพักผ่อนไปในตัวโอ้ย มันจะเป็นการพักผ่อนอะไรที่เลิศขนาดนั้นนะพี่อยากมีโมเมนต์อย่างนั้นบ้างอะเท่
ไม่ดีมั้ง
<laughs> โอ้
ไอ้กัด
แล้วเราก็ถามว่าแล้วแกใส่ถุงยางหรือเปล่าแกบอกว่าเขาบอกว่าช่วงแรกๆก็ใส่แต่หลังๆก็ไม่ใส่แล้วเพราะว่าพากันไปตรวจเลือดไงเออก็เลยเอามาสดเลยนะคือในเรื่องนี้ต้องฟังแล้วอ่ะมันก็มีทั้งข้อดีเลยแล้วก็ข้อเสียเนาะทุกอย่างก็มีทั้งสองแง่เสมอใช่ไหมล่ะก็อยากให้น้องๆที่มาฟังคลิปพี่น่ะก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะก็ ทนายความรู้สึกพี่อยากคบกันสามคนอ่ะปัญหามันคงเยอะมากมายอ่ะขนาดคบแค่สองคนมีปัญหาทุกวันอ่ะ เนอะ งง แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะเรื่องพากันไปตรวจเลือดโอเคก็ดีเรื่องพากันไปตรวจเลือดแต่เราไม่รู้หรอกว่าพอพ้นสายตาเราไปแล้วมันทำอะไรมาบ้าง เราไม่รู้หรอกว่าพ้นไปแล้วอ่ะ มันไปร่านแรดดอกทองที่ไหน
มันก็ไม่ต่างกันหรอกไอ้หัวโปก
พูดถึงคนอื่นอะไรลุงร้อนตัวเหรอลุงร้อนตัวร้อนตัวแหมแหมร้อนตัว
คนดึงฟงทุกคนนะ
นะครับในคลิปนี้ก็เลยฝากว่าเป็นแง่คิดเท่านี้แหละนะจะครบสองครบสามอะไรก็ได้แต่ว่าก็ต้องอย่าลืมป้องกันเนื้อป้องกันตัวตัวเองด้วยนะครับเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องของรสนิยมเราว่ากันไม่ได้จริงๆเจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมทุกเรื่องราวคือประสบการณ์ที่สามารถ
เล่าสู่กันฟังได้ครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย อ่ะ
มันกบเลย